คาถึงจะถูก ครับ นี่คือวัวที่เราซื้อเข้ามาครั้งแรก สามพันห้าร้อย ครับ ตัวนี้ แล้วก็เรามาขายออกในราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จะเป็นลักษณะแบบนี้ ตัวเดียวกันนะครับ ใช้เวลาขุนแค่สามเดือน ถ้า น้องๆนักศึกษาท่านใดไม่เชื่อนะครับ เชิญแวะชมที่บ้านน้องโจทย์ครับ บ้านน้องโจทย์ทางที่จะไปโคกก่อซ้ายมือครับ ตรงนั้นล่ะ มีต้นโพสามต้น ทำจริงนักศึกษาจะออกไปทำทุกสามวันครับ เก็บตัวเลขทำงานวิจัยตรงนั้น ครับ นอกจากนี้โครงการเราก็ยังได้รับความอนุเคราะห์จากเทศบาลนะครับ ก็คือว่าใครจะเชื่อล่ะครับว่า เปลือกทุเรียนเอามาเลี้ยงวัวได้ครับ แต่ละปีนี่เปลือกทุเรียนจะเป็นเศษเหลือเยอะมากครับ แล้วก็ ผู้ขายจะเอาใส่เข่งไว้นะครับ ทางนายกเทศมนตรีเลยเลยบอกว่าช่วยกำจัดให้หน่อยครับ เราก็เลยได้เอาเปลือกทุเรียนตัวนี้แหละครับ มาเป็นอาหารสัตว์อีกครั้งหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นการลดขยะ ให้กับเทศบาล ตอนนี้วัวเลี้ยงสิบห้าตัวนี่จะกินเปลือกทุเรียนอยู่วันละสิบห้ากระสอบครับ ที่แรกวัวจะไม่ค่อยชอบ แต่ทุกวันนี้หาแทบไม่ทัน ครับ นะครับ บรรยากาศการทำงานของนักศึกษา สภาพวัว ที่นำเข้านะครับ ครับภาพนี้ก็จะเป็น เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราก็ได้นำนักศึกษาในส่วนของวิชาด้านการบริษัท ออกไปฉีดยาถ่ายพยาธิแล้วก็ทำวัคซีนทุกอย่างเบ็ดเสร็จในตรงนั้นนะครับ ทุกครั้งที่เอาวัวเข้ามาเด็กก็จะได้ฝึก ทำจริงครับแทนที่จะเรียนแค่ เลคเชอร์ในห้อง แต่ว่าถ้าพาเด็กเขาออกไปข้างนอกเขาจะให้ความสนใจมากกว่า การประกอบเราก็ทำง่ายๆครับ ใช้นั่งร้านเนี่ยนะครับ แล้วก็เอาถังน้ำหมักขึ้นไปข้างบน คือให้เด็กเขาคิดเองว่าเขาจะแก้ปัญหาอย่างไร มีอุปกรณ์มีอะไรให้ ครับ หรือไม่งั้นเด็กเขาก็จะเสนอมาเองว่าอาจารย์ต้องเอาอะไร เพิ่มเติม เดี๋ยวเด็กเขาจะเสนอมาแล้วก็จัดให้ เด็กก็จะได้ฝึกในการคิดในการแก้ไขปัญหานะครับ ครับทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของโครงการพัฒนาอาชีพโคนมจังหวัดมหาสารคามนะครับ โดยเน้นให้นักศึกษามีส่วนร่วมให้ความสำคัญกับนักศึกษามากที่สุดครับก็ขอ ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ในรอบแรกเราก็จะเห็นนะคะว่าการปฏิรูปการศึกษาทั้ง ท่านอาจารย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอนุวัฒน์และก็ท่านอาจารย์ดรสิทธิศักดิ์นะคะท่านได้ ให้แนวคิดนะคะว่าการปฏิรูปการศึกษาเนี่ยมันจะต้องเน้นตรงที่ว่า ให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติจริง นะคะให้ผู้เรียนได้เกิดแรงพลังในการคิดนะคะก่อนนะคะลำดับต่อไปอยากจะขอข้อคำถามที่สองนะคะว่า อาจารย์คะ ทั้งสองท่านนะคะ กระบวนการที่ทำให้การจัดการเรียนการสอนเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญเนี่ย เกิดประสบความสำเร็จเนี่ยอาจารย์คิดว่ามี กระบวนการอะไรบ้างคะค่ะค่ะท่านอาจารย์ดรสิทธิศักดิ์เชิญค่ะ
ครับ กระบวนการที่ทำให้นักศึกษาประสบความสำเร็จนะครับก่อนอื่นคงต้องมาจากนักศึกษาก่อนครับ แต่ว่าเราเราจะมีแผนบริหารการสอนนี่เราจะแจกนักศึกษาไปล่วงหน้าอันนี้คือเท่าที่ผมทำนะครับ อาจจะทำแตกต่างจากอาจารย์ท่านอื่น ก็แจกคอร์ส syllabus พวกเราไปครับหลังจากนั้นเอาหัวข้อมาคุยกัน ว่าในแต่ละเรื่องนี้ เรามีอะไรบ้างที่จะพอเอามาเรียนรู้ร่วมกันได้ครับให้นักศึกษาเสนอเข้ามาครับก่อนที่จะเริ่มเรียนสัปดาห์ที่สองครับรับฟังแนวคิดของนักศึกษาก่อนครับว่าเราจะให้ความสำคัญนักศึกษาเน้นที่ว่าผู้เรียนเป็นสำคัญไม่ใช่อาจารย์แล้วครับ พอนักศึกษาเสนอเข้ามานี่ แต่ละคนจะหลากหลายเรื่องมาก ครับเสนอเข้ามาเราก็จะพยายามจัดให้ในส่วนที่อาจารย์พอทำได้ครับส่วนไหนที่อาจารย์ทำไม่ได้อาจารย์ก็ จะไปประสานจากที่อื่นมามาช่วยนะครับ ไม่ทราบว่าตรงประเด็นหรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะท่านอาจารย์อนุวัฒน์ค่ะ
อาจารย์สิทธิศักดิ์ยืนผมก็ต้องยืนมั่งนะ เอ่อของของอาจารย์สิทธิศักดิ์เนี่ยอาจารย์เขาจะจะจะเน้นที่ว่ามีแจกแผนการสอนนะครับหรือนะฮะที่อาจารย์ว่าแต่ของผมเนี่ยเอ่อกลับมองอีกอย่างหนึ่งว่าน่าจะเน้นที่ครู คือไม่ไม่ได้หมายความว่าเอ่อจะเปลี่ยนประเด็นหรืออย่างไรนะครับคือพอดีเห็นด้วยกับนกเอี้ยงที่นกเอี้ยงมามามาพูดเรื่องว่าถ้าครูเป็นแบบนี้เด็กจะเป็นอย่างไร อันนี้คงจะจริงถ้าถ้าลองถามอาจารย์ที่สอนอยู่ในราชภัฏมานานเนี่ยอาจารย์เคยเช็คเรตติ้งตัวเองไหม ว่าอาจารย์คล้อยหลังไปเนี่ยเด็กก็กร่นด่า เด็กสรรเสริญบารมีเราหรือยังไงหรือเปล่าใช่ไหมฮะหรือนักเรียนก็ตามเนี่ยถ้าจะถ้านักเรียนเห็นเห็นอาจารย์ท่านนี้มาสอนโอ้ไม่อยากเรียนแล้วนะอิ่ม ภาษาอีสานใช่ไหมฮะอิ่มโอเพนอิ่มเปิดนะฮะก็คือแบบไม่อยากจะเจออาจารย์ท่านนี้เลยนะดังนั้นเนี่ยสิ่งแรกเลยถ้าถ้าการเรียนรู้ไม่ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้แบบผู้เรียนเป็นสำคัญก็ก็ดีมันจะต้องเกิดเกิดจากสิ่งตรงนี้ก่อนนะฮะถ้าอาจารย์มีเอ่อจิตใจอ่อนโยน อย่างที่ว่านะครับมีเอ่อพอเรียนแล้วเนี่ยน้องๆเอ่อนักศึกษาก็ไปบอกเพื่อนรุ่นต่อไปว่าให้มาเรียนกับอาจารย์ท่านนี้ นะไม่ใช่ว่าอาจารย์ให้ A เราใช่ไหมฮะอาจารย์อาจจะสอนแล้วรู้สึกเรียนแล้วเกิดความรู้นะอาจารย์สอนให้เรารู้จักคิดให้รู้จักให้เราสังเคราะห์ให้รู้จักวิเคราะห์สิ่งต่างๆถ้าอย่างนั้นถ้าครูถ้าครูดีเนี่ยมีชัยไปกว่าครึ่งใช่ไหมฮะถ้าอาจารย์ลองเช็คดูนะฮะผมเนี่ยสอนเอ่อเวลาไปสอนศูนย์นอก พอเวลาสอนเสร็จก็จะจะแจกกระดาษคำตอบเขียนตอบเนี่ยแล้วให้เขาเขียน ระบายความในใจ นะฮะเขาก็จะเขียนมาอาจารย์นั่งอ่านแล้วก็รู้สึก เอ่ออิ่มเอมกับสิ่งที่ได้รับกลับมาเขาเขาไม่ได้ด่าถึงเอ่อคุณพ่อคุณแม่อะไรฟังไม่ใช่เลยนะฮะเขาก็จะบอกว่าสอนแล้วเป็นอย่างไร นะแล้วแสดงว่าอาจารย์ไม่ต้องถามต่อเลยว่าแล้วสิ่งที่เขาได้ความรู้จากเรานั้นนะเป็นอย่างไรรับรองเขาได้มากนะครับแต่ถ้าอาจารย์สอนแล้วไม่ดีเนี่ยจ้างให้เด็กเขาไม่กล้าเขียน
อืม
ใช่ไหมฮะถามนักศึกษาถ้านักศึกษาอยากเรียน นะนักศึกษาอยากเรียนกับใคร ระหว่างครูที่เข้ามาแล้วก็ หน้าก็เหมือนเอ่ออนุสาวรีย์นะฮะคือไม่ยิ้มเลยนะฮะแข็งทื่อนะฮะต้อง อย่างเงี้ยนักศึกษาอยากเรียนไหมนะฮะก็ก็อันนั้นก็คือคือคือประเด็นหนึ่งซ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 ึ่งผมมองว่าถ้าการเรียนรู้จะเกิดได้ไม่ว่าจะการเรียนรู้แบบจะเป็นแบบศูนย์กลางหรือไงอยู่ที่ครูถ้าครูเปิดปุ๊บนะเปิดภาษาไทยแล้วนะฮะก็คือเปิดใจแล้วก็รับนักศึกษาทุกคนเข้ามาเนี่ยรับรองได้ว่าการเรียนรู้นั้นเกิดได้แน่นะฮะ
ค่ะ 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 เราก็ได้กระบวนการว่าการเรียนรู้นั้นจะต้องเริ่มต้นจากตัวครูนะคะแต่ครูอย่างเดียวนั้นคงไม่พอคงจะต้องมีการวางแผนมีการพูดคุยกับนักศึกษาเพื่อให้นักศึกษาได้เกิดการเลือกสรรนะคะค่ะปัจจัยที่สามค่ะประเด็นที่สามนะคะที่เราอยากจะเรียนถามท่านอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะก็คือว่า ปัจจัยแห่งความสำเร็จในการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญเนี่ยอาจารย์ มีความคิดเห็นอย่างไรคะปัจจัยแห่งความสำเร็จตัวนี้ควรจะเป็นอย่างไร ค่ะค่ะ
ปัจจัยแห่งความสำเร็จนะครับ ถ้ามุมมองของผมเอง ผม ไม่รู้คิดเหมือนอาจารย์ท่านอื่นหรือเปล่า ดูว่านักศึกษาเข้าใจหรือเปล่าไอ้ที่เราสอนนักศึกษานะครับแล้วนักศึกษาเขารู้เขาสามารถที่จะเอาความรู้ที่เราไป ที่ได้จากครูไปนี่ไปแก้ไขปัญหาอย่างไรหรือว่าไปพัฒนาตัวเองอย่างไร แม้แต่การสมัครงาน ครับ เท่าที่ผมเคยสอนนักศึกษามานะครับ จะพยายามติดตามนักศึกษาแทบทุกคนนะครับจะเช็คดูว่านักศึกษาคนไหนจบไปแล้วได้งานหรือยัง ถ้ายังไม่ได้นี่ผมก็จะตามจี้งานให้จนจนกว่าจะได้ นะครับก็จะพยายาม สอนแล้วก็สร้างเครือข่ายไปด้วย สร้างเครือข่ายโดยที่สอนรุ่นพี่ครับ รุ่นแรก พอจบแล้วได้ได้งานก็จะพยายามหางานรองรับรุ่นน้องต่อๆไป ครับพยายามสร้างเครือข่ายในส่วนของนักศึกษากับอาจารย์ ก็ถือว่าเป็นตัวดัชนีชี้วัดว่านักศึกษาประสบความสำเร็จหรือว่าความสำเร็จในการสอนของเราหรือเปล่า
ค่ะ ท่านอาจารย์ดรอนุวัฒน์ค่ะ
เอ่อพอดีผมเนี่ยไม่ไม่ได้รับผิดชอบเอ่อสอนเด็กวิชาเอกนะครับดังนั้นเอ่อการที่จะมองดูว่าเด็กนี่เอ่อประสบความสำเร็จไหมเนี่ยคือจะเจอวันวันหนึ่งก็คือวันรับปริญญา อันนั้นคือการสอบถามก็คือการพูดคุย นะครับตอนนี้ถ้าถ้าถ้าสังเกตดูจากจากจากอาจารย์ที่เขาสอนวิชาเอกอาจารย์ก็จะมีการเอ่ออย่างที่เหมือนท่านดรสิทธิศักดิ์พูดนะครับก็จะมีการเอ่อติดตามแล้วก็มีการเอ่อ เหมือนกับทำเอ่อวิจัยด้วยนะดูว่าเด็กเนี่ยมีหลัง